สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลทางสถิตินะครับ สถิติงวดนี้นะออกประจำวันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับจากเดิม ออกวันที่สามสิบธันวานะเริ่มแต่ปีหกเจ็ดนะครับ เลื่อนมาเป็นที่สองมกราคม มาสองปีแล้วปีนี้เป็นปีที่สองนะครับทำความเข้าใจกับแฟนๆทุกท่านให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ งวดนี้ออกวันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สถิติก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขนะครับ กำลังเลขสามตัวบนก่อนนะครับเลขที่ออกมากได้แก่เลขหนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขศูนย์ สาม เก้านะครับ ปรากฏว่า เลขสี่ชนกันสิบสองเลขหนึ่งชนกันสิบนะครับก็สูสีกันก็สรุปเลขสี่นะครับออกมากที่สุดนะครับ ส่วนกำลังเลขสองตัวล่างนะครับจากศูนย์ถึงเก้าเลขที่ออกมากได้แก่เลขสี่ แปด เก้านะครับเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขสาม เจ็ด นะครับโดยมีเลขแปดนะครับออกมากที่สุดนะครับ ดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาเพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นสถิติที่ที่ออก นะครับ เฉพาะวันศุกร์นะครับรวมทั้งหมดยี่สิบห้างวดนะครับก็ แคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับท่าน ต่อไปก็จะวัดกำลังเลขสามตัวบนกันเลยนะครับเลขที่ออกมากได้แก่เลขศูนย์ สาม เจ็ด แปดนะครับเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขสอง ห้า หก เก้านะครับโดยมีเลขเจ็ดนะครับ นำโด่งอยู่ตัวเดียวนะครับออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกำลังเลขสองตัวล่างนะครับ จากศูนย์ถึงเก้าเลขที่ออกมากได้แก่เลข ได้แก่เลขศูนย์ สาม แปดนะครับเลขที่ออกน้อยได้แก่เลขสอง สี่นะครับ โดยมีเลขแปดนะครับออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็นการรวมกำลังเลขทั้งหมดเลยเฉพาะที่ออก สองมกราหรือสามสิบมกรา ก่อนหน้านั้นนะครับ เลื่อนมาเป็นสองมกรานะครับ ก็จะวัดกำลังเลขเลยนะครับกับเลขที่ออกเฉพาะ วันศุกร์นะครับ รวมทั้งหมดนะฮะ ที่ออกวันศุกร์ด้วยนะครับก็จะมาวัดกำลังเลขสามตัวบนกันก่อนนะครับ เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับโดยมีเลขสี่นะครับรวมได้สิบเก้านะครับเลขเจ็ดรวมได้ยี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปไปนะครับ เลขที่ออกมากก็คือเลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับโดยมีเลขเจ็ดนะครับออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นกำลังเลขสองตัวล่างนะครับ จากศูนย์ถึงเก้านะครับเลขศูนย์ชนกันสิบเอ็ดนะครับ เลขศูนย์ชนกันสิบเอ็ดนะครับเลขแปดชนกันสิบห้านะครับเลขเก้าชนกันสิบเอ็ด โดยเฉพาะเลขเก้ากับเลขสิบกับเลขศูนย์นั้นมีกำลังเลขชนกันนะครับรวมกันเท่ากันนะครับ ก็สรุปไปขอเลือกเป็นเลขแปดกับเลขเก้านะครับ ก็สรุป ออกมากที่สุดนั่นก็คือเลขแปดนะครับดูได้ตามภาพนะครับแคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับท่าน ข้อมูลทางสถิติเหล่านี้รวบรวมโดยคณะผู้จัดทำขวัญใจคนรวยนะครับนิตยสารพิมพ์ใจนิตยสารจุกบางจาก นิตยสารศศิมาและนิตยสารฮีโร่ซึ่งมีวางแผง ตามแผงหนังสือ ทั่วประเทศนะครับ สำหรับช่องทางที่ท่าน หาซื้อไม่ได้ก็เลือกช่องทางที่ปรากฏได้ตามภาพได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลาเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้านะครับ งวดนี้ก็ขอให้แฟนๆจงโชคดีปีใหม่ได้รับเงินแสนเงินล้านกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม